ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ซึ่งผมขออนุญาตแชร์สิ่งดีๆนี้ให้กับท่านผู้มีเกียรติเป็นการเพิ่มเติมครับ เพียวไวท์ ถึงเวลาบอกลาเจ้าไขมันของคุณ ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ครบถ้วน ด้วยกระบวนการสำคัญที่จะเข้ามาช่วยดูแลรูปร่างของคุณ ให้ดูดี ลดและกระชับสัดส่วนอย่างปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง ด้วยสารสกัดจากมะขามแขกที่ช่วยยับยั้งการเปลี่ยนแป้งและน้ำตาลให้เป็นไขมันสะสม แอลคานิทีนช่วยเผาผลาญไขมันให้เกิดเป็นพลังงาน เสริมสร้างความกระชับของกล้ามเนื้อ โครเมียมอะมิโนแอซิคิเลต ช่วยในการเผาผลาญน้ำตาล สารสกัดจากพริกและชาเขียว ช่วยในกระบวนการเผาผลาญไขมัน สารสกัดจากชะเอมเทศ ช่วยบำรุงตับ ฟื้นฟูระบบเผาผลาญ ผงตะบองเพชร มีไฟเบอร์สูงช่วยดักจับไขมัน บอกลาความกังวลของคุณ เพิ่มความมั่นใจในหุ่นสวย ที่จะสะกดทุกสายตา จนใครๆก็ต้องตะลึง